สวัสดีครับกลับมาพบกับต่อแต้มดัมซิ่งอีกครั้งนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube ทุกท่านครับ นี่เราก็ มาหาทีมงานครับ ศึกเมื่อวานครับ เมื่อวานไม่ได้ถ่ายคลิปครับเมื่อวานมัวแต่เมา เก็บกด <laughs> นี่ฮะ วันนี้ก็เอารถดำมาครับ แต่ว่า ไม่รู้จะได้วิ่งไหมเขาดูก่อนครับ เซบอยไปเทอยู่ไหนเนี่ย เซบอย เทอยู่ไหน
ครับ กว่ามั้ง
ว่า
น่าจะหมดดิน
อ๋อเอาบนนี่เลยนี่ เท่าแก่ครับบอ
แกชู
เท่าแก่ชู
แกชู
มาตอนนี้ก็ บวชครบ15 วันแล้วครับเลยนะครับ17 วันครับแล้วพอดีว่า ตอนแรกว่าจะสึก วันที่15นะครับพอดีว่ายายจะสึกวันที่ประมาณ13พอดีว่ายายเสียครับก็เลยได้นี่ต่อฮะ ทำไม
ขนาดกูตีทำอะไรแล้ว
วะเนาะนิ่มจังด้วย ครับ ไป ทอทงก็กำลังทำรถอยู่ครับนะ <laughs> ยังไม่เสร็จเลย ฝนดินครับนี่ตอนนี้ ไหนลูกพี่ชู เออ <laughs> เอามือ เอา <laughs> ไปไหนมาเมื่อเช้า ได้ไปไหม เห็นผมไหม อยู่ร้านป่ายาง อุตส่าห์โบกมือให้ ไปกับใครเมื่อเช้า ไม่มีน้ำมัน ฮะ ยืมตังค์เติมน้ำมันหน่อย เดี๋ยวไปเอารถมา ใส่ดินกันครับ ไปเดี๋ยวไปเอารถก่อนพี่น้อง เดี๋ยวครับอย่าเพิ่งไปเอารถเดี๋ยวรอดูก่อน โอ้ เขาไอ้ ลอกมาให้มันเสมอเลยนั่นนี่ น่าจะเสมอทางพอดี มาแล้วครับพี่ตาล ก็ตอนนี้ก็กลับมาทำงานปกติครับ พรุ่งนี้เอ้ยไม่ใช่พรุ่งนี้เนอะวันที่18ไม่แน่ใจครับว่าจะได้ไปกฐินกับเท่าแก่ไหมต้องไปดูก่อนครับรอดูก่อนถ้าไปอาจจะให้หมอกิฟไปด้วย
เบรกห้องน้ำเลยเย็บเยอะกิ๊บกิ๊บกิ๊บเลยโอ้
วิ่งด้วยได้ไหม
ถ้าแบบไปหรอก
ไม่มีน้ำมัน
เรา
ฮะ
เติมหมดเลย
ฮะ
ยังไม่ไปเติม
เติมอยู่ไหน ไอ้พี่มิม
มาที่นี่
ฮะ เบอร์ใคร เท่าแก่อยู่ไหนไม่รู้ พี่ชูครับ เดี๋ยวค่อยเบิกเท่าแก่เติมน้ำมันหรือเปล่า เอาให้ดูเพราะงานมันก็ไม่ค่อยเยอะงานกี่เที่ยวเอง40เที่ยวพี่ต้อมล่ะ
บอยเมียน
โอ้จากแก้มเงี้ยนก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนานครับ ยังไม่ได้ถ่ายเลย กี่วันนะ
15
โอ้ เอาวันไม่ได้ลงคลิปเลย
ไป
วันได้อีก วันเดิน
<laughs> พอดีแล้วแค่นี้แหละกระบะใหญ่ ติ๊กเกอร์ใครอ่ะ ไหน ดูติ๊กเกอร์หน่อย จำตัวส้มตะเกทำไมนะ
เอ๊ะ เขาเอามาให้เมื่อกี้
<laughs> อ๋อ ถ้าแกปั่นซูเปอร์เกตไปไหน
ใส่น้อยเกินหรอ
พอดีแล้วใส่พอดีแล้ว
นะคุณเล่น อะไร ไม่น้อยหรอก ไม่ได้ไปนู่นหรอ
ไหน วะ ฝั่งโน้นผมถอดวิญญาณไปทาง
เขาน่าจะให้สองอันนี้เนาะ ให้สองแรงอ่ะ วิญญาณทางโน้นแรงหนึ่งอยู่นี่แรงหนึ่ง
ไปไหน
เอาออกให้ทอทงหรือเปล่า เดี๋ยวดูทอทง
ไม่เอารถมาเนาะ
ไม่มีน้ำมัน
แล้วผ่านมาได้ไงเอารถไปไหน
อะไรจะกลับยังไงล่ะ
นะ
มันจะกลับยังไง
ก็วิ่งไปก็เหยียบประมาณ120อ่ะเส้นไฟแดงอ่ะแล้วก็ใส่ว่างถ้ามันดับก็
อ๋อ
ชักกระเยอะเข้าบ้านเนาะ เดี๋ยวไปดูทอทงครับทอทงจะได้ขนมาวันนี้
ก็ไปเอาได้มา
ธง ไม่วิ่งหรอ ไม่วิ่งหรอ เสร็จยัง
รีบจังเลย
<laughs>
พี่จะรีบไปไหนพี่ นึกว่าแบบจะนานเนาะกว่าจะขึ้น ไปแป๊บเดียวขึ้นซะแล้ว ไม่ใช่ไปแล้วขึ้นแล้วบอก
กี้วิตาไปทางไหนทั้งนู้นวะ
ไปอุยอง กี่เที่ยว
ไปเรื่อยๆกูไปเด็กทาง
เทตรงไหน
นู่นไปหลังบ้านหมู่บ้านนู่น คอกวัว
โอ้ข้อวัวที่มีที่ตรงสระใช่ไหม
ใช่พี่
ใช่ไหม
เขาตะเปียก
อ๋อเออ
จากตะเปียก
รู้จักแล้ว
ฮะ
รู้จัก
ที่มีรถไถ รถคัน
แต่เปียก ที่สกอปมันขับรถให้
เออนั่นแหละนั่นแหละ
อ๋อ ไปวิ่งบ่ ไม่อะ ฮะ ไม่แค่หรอกยืมตังค์เติมน้ำมันหน่อย ไม่มีน้ำมัน
เบิกเงินวะ
<laughs> เออ ถ้าแกรับรถเองไหม
ไม่รู้ถามวะ คลิปแรกวะ
คลิปแรกครับ ของ15 วัน17 วัน กล้องนี่สั่นดิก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 เลยตอนบวช <laughs> ไม่รู้จะถ่ายอะไร
ถ่ายจะถ่ายอยู่แล้ว ไม่ไหว
อะไรเมื่อคืนนะ ใครร้อนมือ
ตอนบวชนี่ได้ดูโทรศัพท์บ้างไหม
ครับ
โอ้โหเล่นทั้งวันเลย
อู้ดูจนแบตแทบเสื่อม
ได้ช่วย
นั่นแหละ
ต้องเอาสองอันพี่
กวาดเสร็จก็ว่างกวาดเสร็จก็ว่าง
ต้องซื้อโทรศัพท์อีกอัน
กวาดวัดเสร็จก็ว่าง
เล่นอันหนึ่งแบตหมดแล้วก็เล่นอีกอันหนึ่งแล้วก็ชาร์จแบตมัน
เนาะ นี่ เออวันนี้ทธงเอารถมาเองอะ จะได้ไม่ต้องมีคนมารับไม่ต้องมีคนมาตามเนาะเอาให้น็อกเลยวันเนี้ย <laughs> นะ
ใส่อาร์มเดิมนั่นแหละ ทำไมช่วง
รถเองเห็นแต่โครงอะไรไปไหนหมดไม่รู้
ฮะ
น่าอยู่ตะกร้ามั้ง พวกคนเก๋เห็นเก็บ เอออยู่นั่นแหละ
แท่นเครื่องอะ เนี่ยว่าจะไปเอาเครื่องอยู่เนี่ย
อยู่นั่น อยู่นั่นหมดแหละ
เอามาประกอบขับ ต้องเอาขับยังไงมันก็ต้องใส่คาบู
ว่าจะวิ่งสัก3 เที่ยวน้ำมันวิ่งได้อยู่3 เที่ยว
อยู่ในผัก
ตัดเครื่องรอ
ทางสีฟ้า
โอเคครับสำหรับวันนี้ก็จบไปนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย